สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องนะคะ เป็นพระขุนแผนแต่ว่าองค์นี้ก็ไม่ได้ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ เนื่องจากลูกค้าโอนปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าอิ่มเอามาลงให้ดูลักษณะกันก่อนนะคะ สำหรับองค์นี้ก็จะเป็นพระขุนแผนนะคะ เนื้อผงเกศาจันทร์หอมรุ่นที่หนึ่งของครูบาผดุงวัดป่าแพ่งนะคะ เชียงใหม่เนี่ยนะคะ ปีห้าสาม พระก็จะเป็นพิมพ์กลางนะคะ เป็นปางมารวิชัยค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นรูปม้านะคะ สำหรับรุ่นนี้นี่ ถ้าไม่ได้ฝังตะกรุดก็จะสร้างมา หนึ่งพัน องค์นะคะ ตามข้อมูลใน อินเทอร์เน็ตนะคะ เนื้อก็คือเป็นไม้จันหอมกับเกศาครูบาผดุงนะคะ เทียบกับเหรียญสิบบาทนะคะ ลูกค้าที่สนใจจะเช่าบูชาพระอื่นๆและ ไอ ดี ไลน์อิ่ม อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ รวมทั้งเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ